ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นดวงของชาวราศีตุลนะคะเดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้นะคะว่าเกิดวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ เป็นดวงความรักค่ะ จะแบ่ง3สถานะด้วยกันคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ ดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ไพ่พลังงานนะคะ ไพ่พลังงานใบนี้ค่ะ เขาบอกว่ากระทบความรู้สึกเนอะจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ แล้วก็จะเป็นเงาอยู่ด้านหลัง จะเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีเรื่องอะไรกระทบกระเทือนจิตใจค่ะ หรือว่าเรื่องเก่าๆ แล้วเราไปดูอะไรมา เราไปเห็นอะไรมา แล้วมันกลับมาให้เรารู้สึกอีกครั้งก็ได้ค่ะ แล้วมันก็อาจจริงๆแล้วความรู้สึกนั้นอาจจะไม่เคยลืม ไม่เคยจางหายไปเลย แล้วมันกลับมา มันถูกปลุกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ดังนั้นค่ะในเดือนนี้เราควรต้องรักษาจิตรักษาใจตัวเองให้ดีนะคะ อย่าไปให้อะไรมาบั่นทอนจิตใจของเราค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับไพ่คนโสด มาดูไพ่ของชาวราศีตุลกันนะคะ คนโสดค่ะ มีไพ่ราชินีถือไม้ค่ะนะทุ่มเทกับการงานพอสมควรค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ แล้วก็8ไม้ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้นะที่งานมันเยอะมาก งานคุณเข้ามาเยอะมาก แล้วเข้ามารวดเร็วอาจจะทำไม่ทันนะคะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะคะ กับของคนราศีตุลเนาะ แล้วก็ แต่ว่ามันก็ดีอย่างที่ว่าการงานของคุณค่อนข้างดีค่ะ มันเป็นไปทางข้างหน้า มันมีความก้าวหน้ามากขึ้น หรือว่าตัวคุณเองนั้นสามารถโชว์ศักยภาพของตัวเองได้มากขึ้นค่ะ มีไพ่5ดาบ อาจจะมีบางคนขัดขาคุณนะคะ อิจฉานะนินทาลับหลัง หรืออาจจะไม่ให้ความช่วยเหลืออย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าทำให้งานของคุณล่าช้านะคะ มีไพ่ High Priestess ขึ้นมานะ ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับไพ่พลังงานที่บอกว่าอาจจะมีเรื่องอะไรให้มากระทบความรู้สึกก็ได้นะคะ การที่ คนเหล่านี้รอบข้างไม่เป็นใจทำให้เรารู้สึกเศร้าเรารู้สึกแซสก็ได้ หรือว่า รู้สึกหงุดหงิดใจอะค่ะนะคะ แต่ว่า โดยรวมแล้วอะในเรื่องของการงานของคุณชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ มาดูในเรื่องของความรักค่ะ ความรักนะคะ จะมีคนเข้ามาแหละ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามาเนี่ย อาจจะมีคนเข้ามาแล้วทำให้คนอื่นอิจฉาคุณก็ได้ค่ะ คนอะไรแบบ มันจะดีไปทุกด้าน ก็เลยอิจฉานะคะนะ หรือว่าคนที่เข้ามาแล้วเรา คนเนี้ยอาจจะมาจากทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือมาจากทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะ เข้ามาแล้วคุยกับเราไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยคำตอบคำสลับกันได้นะอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะเริ่มอาจจะคุยไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ก็เป็นได้ค่ะ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกยังไม่แน่ใจกับตัวเขาว่าเขาคนนี้ใช่หรือเปล่าดังนั้นก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับเรื่องงาน นะยังหมกมุ่นกับเรื่องงานยังคงทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะไม่ได้ อินกับเรื่องของความรักอะไรมากนักนะคะถ้ามีก็โอเคไม่มีก็ไม่เป็นไร นะ แต่ก็มีความเหงาอยู่แหละ มีความเหงาอยู่แหละนะคะ มีไพ่ใต้สำรับว่าอะไรเอ่ยยังไม่ได้ดูไพ่ใต้สำรับไพ่ใต้สำรับคือ The Fool เนี่ยเห็นไหม เป็นไพ่ที่ เนี่ย เราอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วประมาณว่าเราโอเคฉันอยู่อย่างเงี้ยฉันอยู่ได้ฉัน ไม่ได้แบบอ้อนวอนร้องขอถึงความรัก ฉันมีงานงานฉันดี งานฉันต้องเดินทางไปไหนมาไหนฉันไม่มี มาดูแลใครแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ กวางจะมาเปิดว่า จะมีราศีอะไรเข้ามาหาคุณบ้างดีกว่านะคะนะหรือว่าคนเก่าๆก็ได้คนโสดหมายถึงคนเก่าๆก็ได้เนอะคนเก่าๆก็ได้เขาจะเข้ามาติดต่อทางอินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่า8ไม้เนี่ยเขาจะเข้ามา ติดต่อกลับอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาดูซิ ไพ่ราศีเมษค่ะนะ คนที่คุณดิวอยู่นะคะราศีมังกรนี่เป็นไพ่พระพิฆเนศน่ารักมาก นะคะแล้ว Pisces นะคะก็คือราศีมีน อีกใบหนึ่งนะจ๊ะราศีสิงห์จ้าลีโอนะคะคนที่คุณดิวอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะกวางยังไม่ได้เปิดไพ่เลยเดี๋ยวไปเปิดพร้อมกันแล้วกันนะคะมีไพ่3เหรียญขึ้นมา แสดงว่าอาจห่างๆกันเนอะ แล้วอาจอยากจะรู้ว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมติดต่อจ้ะเขาจะติดต่อกลับมานะคะ มีไพ่เห็นไหมเครียดเลย9ไม้9ไม้นะคะไพ่มาสำรับใหญ่อะมือ <laughs> แล้วมือสั่นตลอดเวลา เนื่องจากเอฟเฟกต์ยานะคะกวางก็เลยมือสั่นตลอดนะแล้วก็ไพ่สองดาบค่ะ การที่ห่างๆไปเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะไปต่อหรือเราจะพอดีเนาะ ไปต่อแล้วมันจะโอเคไหมอะไรแบบนี้นะคะ มาดูเด็กถือดาบนะคะมีความมีอีโก้นะตัวคุณก็อยากจะรู้ความเป็นไปเป็นมาของเขาอยู่นะคะนะหรือว่าถ้าคุณถามว่าเขาส่องคุณไหมแน่นอนเขาส่องค่ะเขาอยากรู้ค่ะเขาอาจจะถามเพื่อนเขาว่าเพื่อนคุณค่ะว่าตัวคุณนั้นเป็นอย่างไรนะคะหรือว่าเขาอาจจะไปติดตามตัวคุณเองเลยก็ได้ค่ะ นะคะเราก็มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ มันถามว่า ตอนเนี้ย ตัวเขาอาจจะมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการงานก็ได้นะคะมีไพ่ ควีนถือดาบนะคะ เห็นไหมมีความพ่อแง่แม่งอน มีความแบบดื้อดึง มีความมีอีโก้เนอะ แต่ เนี่ยอย่าไปปิดกั้นอย่าไปปิดใจเลยสำหรับชาว ราศีตุลนะคะ อย่าไปปิดใจนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ เพราะว่ามันยังมีเรื่องคาราคาซังอยู่เนอะเก้าไม้เนี่ยมันอาจจะตัวเขาก็ได้ มีเรื่องคาราคาซังกับคนเก่าๆก็ได้นะคะ หรือว่าคาราคาซังกับคุณ ยังไม่ได้แบบชัดเจนซะทีเดียว เดี๋ยวชัดเจน เดี๋ยวไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาให้ความชัดเจนเร็วๆนี้แหละ เพราะยังไงอ่ะเขาก็ยังชอบคุณอยู่ เขาก็ยังอินกับคุณอยู่ เขาก็ยังรู้สึกว่าพอเวลาเห็นหน้าคุณทีไรเห็นรอยยิ้มของคุณทีไรแล้วมันรู้สึกแบบใจมันแบบตึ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 บนะ มันมีความรู้สึกอย่างนั้น ดังนั้นน่ะไม่ต้องไปตั้งการ์ดอะไรมากมายค่ะ ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปตั้งเขาเรียกว่าไม่ต้องมีโล่ป้องกันอะไรตัวเองมากมายค่ะบางครั้งเราต้องเปิดใจบ้างเนาะคุยกับเขาบ้างแบบนี้ค่ะนะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูหน่อยดีกว่าเนาะว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับคุณเนาะนะ มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไง เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีตุลนะคะ เดวิล10 ดาบการที่เขาห่างหายไปเนี่ยเขารู้สึกผิดนะคะ รู้สึกผิดการที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเขามีความรู้สึกผิดบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาและทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนมากขึ้นนะมีไพ่1เหรียญไม่ต้องกลัวค่ะเขาจะให้ความมั่นคงกับคุณทีเดียวนะถ้าคุณยังอยากไปต่อเนาะ <laughs> นะเขาจะกลับมาค่ะเขาแค่รู้สึกผิด เขารู้สึกมีความรู้สึกผิดที่ทำให้คุณเจ็บอะค่ะ มีความอาจจะรู้สึกที่ ไม่ได้ซื่อตรงกับคุณอะไรแบบนี้ค่ะนะซื่อตรงในเรื่องของความรู้สึกนะเห็นไหม มีเรื่องให้กระทบจิตใจ ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อคนมีคู่กันค่ะ มาต่อกันที่คนมีคู่กันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเนาะ มีไพ่ ควีนถือถ้วยนะคะควีนถือถ้วยแสดงว่าช่วงนี้ดราม่านิดนึงนะคะกินเยอะกินจุกจิกนะ <laughs> แล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะ คนมีคู่ใครสักคนบ้างานมากๆเลยช่วงนี้ ห้าไม้ทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกัน แล้วก็ ราชาถือดาบมีความเกลี้ยวกล่อมค่ะไม่คุณก็เขาอะค่ะมีความเกลี้ยวกล่อมกันเนอะการที่เขาพูดจามามันอาจจะเป็นพูดจาแล้วเป็นคำพูดที่รู้สึกว่าไม่น่าฟังอะแล้วตัวคุณเนี่ยเซนซิทีฟจ้ะ ไพ่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของธาตุน้ำดังนั้นมีความเซนซิทีฟพูดมาไม่ได้ มันรู้สึกว่าไม่ดีอ่ะ ขออีกหนึ่งใบจ้า มือจะสั่นไปไหน สี่ถ้วยค่ะ สี่ถ้วยก็บ่งบอกได้ค่ะว่าตอนนี้ฉันไม่โอเค ฉันไม่โอเคกับพฤติกรรมฉันไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้นะคะไม่โอเคกับคำพูดเขาและยิ่งเวลาทะเลาะกันเนี่ยคือมีแต่แรงกับแรงใส่กันเลยนะเผาได้ก็เผาลงหน่อยนะคะจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีไปมีใครเลยเขาก็มีแต่คุณเนอะนะเขามีแต่คุณแล้วเขาก็ ง่วนอยู่กับเรื่องงานเรื่องการดูแลคุณการดูแลบ้านดูแลครอบครัวนะคะเป็นไพ่งานเกิดขึ้นนะ แต่แค่คุณอาจจะมีความเซนซิทีฟหรือถ้าเกิดว่าถ้าเป็นผู้หญิงอะ มีวันนั้นของเดือนก็ นะเกลี้ยวกล่อมขึ้นไปอีกหรือว่าจะมีแบบดราม่าเกิดขึ้นเพราะมันเป็นไพ่ของดราม่าควีนนะคะ อะ มา อันเนี้ยคือจบและสำหรับคนมีคู่นะคะวันนี้ไปแบบเร็วๆแล้วก็กระชับรวดเร็วมากๆนะคะกวางฝากกด subscribe กวางด้วยกดไลค์ให้กวางด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะถ้ามือสั่นไปบ้างกวางก็ขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากยาเนาะอ่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ